เรากำลังอยู่ระหว่างทางไปโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับเป็น
ระหว่างทางต้องผ่านหุบเขา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่แป๊บหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ภายในสาม สองหนึ่ง
สองหนึ่งวุบ
มีทั้งเพื่อนๆเนาะพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนคลับที่
ใช่อืม
บริจาคกันเข้ามานะครับยอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว่าสองแสนบาท
พี่คนนั้นเขาหล่อไหมลูก อ่ะพูดมาพูดมา
สวัสดีครับและวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษนะครับซึ่งนั่นก็คือวันเกิดผมนั่นเองเย้ และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเกือบเกือบเก้าโมงแล้วนะครับเพราะว่าเรากำลังอยู่ระหว่างทางไปโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับเป็นโปรเจกต์วันเกิดที่เราจะไปช่วยเหลือโรงเรียนนะครับก็จะได้ไปเจอกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับด้วยนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุนหลายท่านของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตรงโน้นอยู่ที่เพชรบุรีครับ
โรงเรียนบ้านตะเคียนงามนี่ที่มาที่ไป
เราให้พี่ไม้ไป survey นะครับผมเพราะว่าพี่ไม้เนี่ยเป็นคนเพชรบุรีนะครับพอดีทุกปีเนี่ยวันเกิดพี่จัดเนี่ยเราก็จะไปโคราชอยู่แล้วเราก็จะไปแบบว่าช่วยเหลือโรงเรียนไปบูรณะไปมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบริจาคมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปไปดูว่าต้องซ่อมแซมอะไรบ้างไปทำอะไรบ้างไปซื้ออะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วก็เด็กๆบางคนที่ต้องต้องการได้รับทุนการศึกษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีการแบบไป
อ่า อ่า ครับ
survey อยู่ทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ซึ่งปีนี้อยากเปลี่ยนจากโคราชลงลงใต้บ้างเราขึ้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาทุกปีแล้วเราอยากจะลงใต้บ้างก็เลยเห็นว่าพี่ไม้เนี่ยพี่ไม้เนี่ยเป็นเพื่อนพี่จัดเพื่อนพี่เฟิร์สทุกวันนี้อยู่ที่ออฟฟิศแต่ไม่ได้ทำงานให้เรานะมาเช่าออฟฟิศเราทำงานตัวเอง <laughs> อ่ะโอเคก็กลับมาพี่ไม้เนี่ยเป็นคนเพชรบุรีคุณแม่พี่ไม้เนี่ยเป็นครูใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออหรือพี่ไม้จะรู้ว่าว่าแบบว่ามีโรงเรียนไหนที่แบบว่าต้องการแบบว่าความช่วยเหลือบางบางส่วนอะไรอย่างนี้ก็ก็เลยให้พี่ไม้ไป
เป็นครู เออ
survey นะฮะได้ว่าเป็นโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับซึ่งก็อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละ
อืม ระหว่างทางต้องผ่านหุบเขาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่แป๊บหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ภายในสาม สองหนึ่ง
สองหนึ่งวุบ
กล้องอ๋ออันนั้นกล้องอันนั้นกล้องอันนั้นกล้องไม่ใช่สัญญาณโทรศัพท์
ไม่ใช่ <laughs> สิ่งที่เราทำไปแล้วคืออะไรบ้าง
มีทั้งเพื่อนๆเนาะพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนคลับที่
ใช่อืม
บริจาคกันเข้ามานะครับยอด
ส่วนหนึ่งบริจาคเงิน
ส่วนหนึ่งบริจาคเงินยอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว่าสองแสนบาทขอบคุณมากครับผมอันนี้ขอขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปประชุมกัน
ขอขอบคุณแทนน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เงินทั้งหมดนี้ให้โรงเรียนทั้งหมดเลย
ใช่ให้โรงเรียนทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปประชุมกันว่าจะจัดสรรยังไงบ้างครับผมที่โรงเรียนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ทำการบูรณะห้องเรียนไปแล้วสองห้องก็ติดกระจกติดประตู
ครับ เพื่อพร้อมติดเครื่องปรับอากาศเออ
นะครับ ก็เครื่องปรับอากาศเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากทาง Get More Film นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์อับ
อ่า
tie-in แล้วกัน <laughs> หนังสั้นแล้วกันหนังสั้นไปก่อนแล้วกันหนังสั้นนะครับชื่อเรื่องจอนนี่นะครับผม
Here's Johnny.
Get More กับเราเนี่ยก็รู้จักกันมาค่อนข้างจะระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันครับผม ก็มีทั้งเรื่อง Me Always You ป๊าป๊ามือใหม่ Alone in Outing นะครับ ทาง True ไอ ดี ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับทุกวันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีจอนนี่ทาง True ไอ ดี เช่นกันครับผม Get More Film เนี่ยให้แอร์มา สอง ตัวครับผม
พร้อมแบบคอมเพรสเซอร์มาครบชุด
อ่าติดตั้งเรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งห้อง
เอ่อ
อีกห้องหนึ่งเนี่ยทำเรียบร้อยแล้ว ติดกระจกติดประตู ก็ขอขอบคุณทาง Haier ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีตู้เย็นนะครับอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่ทาง
อ่ามีตู้เย็นด้วยครับผม
Haier ได้มอบให้รวมถึงค่าใช้จ่ายในการติดตั้งการขนส่งทุกอย่างฟรีทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณทาง Haier ด้วยครับ
อืม ครับผม ขอบคุณทาง Haier ครับผม ขอบคุณครับ
ปกติพอไปเราไปเห็นตอน survey อ่ะคือพัดลมก็พังหมด
มันพังเออ
แล้วก็อากาศก็ร้อนเด็กๆนี่เป็นเด็กๆอนุบาลนะครับเด็กๆอนุบาลเด็กๆประถมต้น
ครับผม โรงเรียนนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบ คน
สามสิบห้าคน
สามสิบห้า คน
อ่าเสร็จแล้วถ้าเป็นเราอยากให้เด็กๆเนี่ยมีคุณภาพในการเรียนดีขึ้นเราก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเราช่วยอะไรตรงไหนได้บรรยากาศที่น่าเรียน
ก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยสามารถที่จะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สำคัญมากๆคือตอนที่เราไปเนี่ยเราจะเห็นถึงโรงเรียนที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราว่าไอ้พวกสื่อการเรียนการสอน
อ่า
ทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษอาจจะไม่เทียบเท่าเนาะ
อาจจะไม่เทียบเท่าอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบที่
สักนิดนึงก็ยังดี
เออ อาจจะอยากแค่ให้พัฒนาศักยภาพหรือว่าแบบได้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษ
ใช่ เพราะว่าเชื่อว่าภาษาอังกฤษเป็นการมอบโอกาสใหม่ๆให้กับน้องๆได้ ทางส่วนนี้ขอขอบคุณทาง Wall Street นะครับผม
ซึ่งน้องอัพเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอ่า
ครับ ก็เลยไปคุยทาง Wall Street มาครับผม ก็ชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ตอนแรกก็คุยกันหลายโมเดลเนาะ จะสอนเด็กยังไงดี ให้เรียนรู้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ตกผลึกได้ว่าโอเค ให้ครูทาง Wall Street นะครับผม มาจัดกิจกรรม เป็นการกระตุ้นทำให้เด็กแบบว่าได้เจอได้เรียนรู้ได้ทักทายได้ได้แบบมีแบบพื้นฐานบางอย่างเล็กน้อยอะไรเพื่อ
ใช่ ครูที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นครูแบบครูเจ้าของภาษา
ใช่ครูเจ้าของภาษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
แล้วก็ทางบุคลากรของโรงเรียนเนี่ยทาง Wall Street ก็มีคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาทางบุคลากรและไปสอนนักเรียนต่อได้อีกทีหนึ่ง
อ่าก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารแล้วก็คณะครูของโรงเรียนวอลสตรีทเพราะว่าเรานึกถึงการเรียนภาษาอังกฤษเราก็ต้องนึกถึง
Wall Street English ครับผม
เป็นเป็นที่แรกอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ก็ลองดูได้ครับผมทาง
ไปสมัครได้
Wall Street English ครับผม
ครับผมนอกจากนั้นพิเศษมากตอนที่ผมไป survey พี่อัพผมก็ได้ไปคุยกับน้องๆด้วยเออ
ครับว่าน้องๆอยากกินอะไร
ใช่ แล้วพี่อัพอ่ะก็เป็นคนที่แบบชื่นชอบร้านไก่ยี่ห้อหนึ่งอยู่แล้วอ่า
<laughs> คือคือออกจากจังหวัดนี่ไม่แวะไม่ได้
นั่นก็คือ
ไม่แวะไม่ได้จริงๆขอขอบคุณทาง เค เอฟ ซี นะครับผมที่มอบชุดอาหารกลางวันให้น้องๆทุกคนนะครับผม
ครับผม อ่าก็คือเคฟ
ไม่รู้ว่ารวมถึงตัวผมด้วยหรือเปล่า หรือว่าผมต้องแวะซื้อเองไม่รู้ <laughs> ครับผม
<laughs> ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตื่นเต้นแล้วนะ
รวมไปถึงว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนคลับ รวมกับทางเราด้วยก็มีฟู้ดทรัคอีกห้าคัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
เพื่อไปตรงนั้นให้ทั้งน้องๆแล้วก็ทั้งชุมชนตรงนั้นด้วย
ถูกต้องเราไม่ได้เชื่อแค่ว่าเราทำแค่โรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นศูนย์กลาง
เป็นศูนย์รวมของชุมชน
ของชุมชนจริงๆโรงเรียนก็เป็นอีกหัวใจหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนเราเราเลือกที่จะมาช่วยกันพัฒนามันไม่ได้พัฒนาแค่ศักยภาพนักเรียนแต่พัฒนาศักยภาพของชุมชุมชนเลย
ครับ ชุมชนโดยรวมเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะไปประชุมกับทางคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยมาประชุมกันว่าเงินที่ทุกคนบริจาคกันมา
ครับผม อ่า
ใช้อะไรบ้าง
ใช่จะ allocate ยังไงจะใช้ส่วนไหนยังไงบ้าง
ใช้อะไรบ้าง เออ เงินที่ทุกคนบริจาคมาอยากให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อยากให้มันเกิด พอกพูนผล เออใช้คำว่าอะไรวะ
ผลประโยชน์สูงสุดแล้วกันเอออ่ะประมาณนี้ครับ
อ่าโอเค ครับผมก็
ก็จะเดินทางถึงเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะครับผม
ผู้นำชุมชนและชาวบ้านลำตะเคียนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ คณะจัดอัพนะครับ
มาร่วมมอบโอกาสด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพัน อ่านี่เป็นการวอร์ม โอ้ไม่ได้ดิ รอยยิ้มพิมพ์ใจของเขาเป็นกำลังใจของเราในทุกๆวัน พี่คนนั้นเขาหล่อไหมลูก อ่ะพูดมาพูดมา หล่อ เออมันอาจจะแบ่งไปตรงนี้ก็ได้
ผมว่าต้องอาจจะต้องแบ่งไปแบ่งไปฝั่ง
แบ่งไปตรงนี้หน่อยก็ได้นะ
เอามะเขือเทศเปล่า เอาไม่เผ็ดเนาะอ่ะ
อันนี้ไม่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ
มอบไก่ทอดแสนอร่อยให้กับน้องๆรวมถึงเฟรนช์ฟรายซะด้วย ดีใจที่ก็เป็นอีก partner หนึ่งของเราที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณดาวด้วยนะครับผม Happy birthday to you
เอาซอสไหมมีซอสด้วย
ซอสมะเขือหรือซอสอะไร ดีใจที่พอพอเราจัดเราเรารู้สึกว่ามันก็มีเราก็มี partner ที่พร้อมที่มาช่วยเหลือเราอยู่ทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรคือน้ำอะไรอ่ะ
เอาเลยครับผม
ดีนะคะแบบบำรุงเลือดอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาบอก
ฟาง
คุณลุงบอกว่า ไม้ยอมผ้า ฟางก็ฟางฟางก็ฟาง ฟางก็ฟาง ฟางก็ฟาง
ครับ อร่อยอร่อยครับเออหวานมากเลยอ่ะ อ่ะมีคนหนึงอยากกินมากร้านเนี้ยพูดตั้งแต่เดินถึง ชื่อเฟิร์ส
J O H H
With colors.
เราจะเริ่มจากสี
What color?
Translate.
Oh yeah?
Yeah.
Teacher assistant?
มาช่วยคุณครูไหมครับ
To your right. You say yellow. There you go. What color? Okay, so everyone can throw the balls. Throw it to other people. Sorry. Not, bad English. Bad English.
หูตาจมูกจับให้ถูกจั จมูกตาหู หูตาจมูกจับให้ถูกจะจมูกตาหู หูตาจมูกจับให้ถูกจะจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดูจับไม่จับให้ฉันดูจะจมูกตาหูจับหูจมูกตาเออ ได้นะได้นะ เล่าให้พี่ฟังด้วยเป็นยังไงสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
สนุกตรงตรงที่ให้ขึ้นมาเขียนนะคะ ตื่นเต้นดี
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มา ร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับขอบคุณเอ่อ Wall Street English นะครับ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณเค
เคเอฟซี
เอฟซีนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับ
ครับ ครับ ดีใจที่ปีนี้ได้มาอยู่ร่วมกันแบบนี้เนาะในวันเกิดคือปีหน้าก็เนี่ยมาเตะบอลแข่งกันไหมล่ะ
อยากเห็นแค่ความสุขครับอยากเห็นแค่รอยยิ้มของอาจารย์วันนี้อาจารย์เล่าให้ผมฟังนะครับวันที่ผมมา survey มีอาจารย์สามท่านนั่งมอไซค์มาเพื่อมาสอนสามสิบกิโลนะ ผมว่าวันนี้สิ่งที่พวกเราทำคือเป็นกำลังใจให้กับครู คุณครูอาชีพครูมากๆคือเราแค่มาเติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
คือด้วยด้วยเอาพูดตรงๆว่าด้วยโครงสร้าง structure ของของระบบการศึกษาไทยมันมันมันก็เปลี่ยนค่อนข้างยากแหละเอาจริงๆเนาะวันนี้ที่เรามาทำกันอ่ะมันอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆนิดเดียวแต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนที่ยิ่งใหญ่ของใครหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วย การเปลี่ยนแปลงเพียงนิดเดียวมันก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ในอนาคตผมเชื่อแบบนั้นเสมอ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันเดินทางในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วย ขอบคุณจริงๆครับ
หนูขอขอบคุณพี่อัพและบริษัทจัดอัพที่ได้มามอบอุปกรณ์เครื่องครัว ข้าวไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ขอให้พี่อัพโด่งดังปังๆนะคะ สมกับ สมกับที่ตั้งใจและพยายามทั้งหมดเลยนะคะ
นี่นี่เราดูละครอะไรเขาเล่าเลย
นับสิบจะจูบค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เพราะสนุกครับ มีความสุขมาก มีความสุขที่ได้ทำ และสิ่งนี้ก็จริง ๆ แล้วก็เป็นเหมือนอีกของขวัญวันเกิดของอัพนะ ที่ได้เห็นคนมีความสุข พี่ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอให้อัพมีความสุขมากๆครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอให้อัพมีความสุขจริงๆ
อ่ะไปอ่ะมาส่ง
ไม่รู้นะ